สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับ แล้วก็สวัสดีชาว Infestation Thailand ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงสกิลนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับอีก 3 สกิลเนาะซึ่งผมเคยพูดถึง 4 สกิลไปแล้วนะครับที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับว่าสกิลนี้มันโกงนะครับสกิลไอ Toxin in Your Blood เนี่ยก็ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์คลาสสิกมีเข้ามาก็ทำให้คนที่มีสกิลพวกนี้ก็หงอยฮะ <laughs> คืออย่างมากก็มีแค่นี้ครับสกิลเต็มสุดแค่นี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มีสกิลที่อัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับที่ คือผมอาจจะไปทางแบบรีวิวมากกว่านะครับรีวิวจริงๆนะไว้ไม่ได้แบบมาพูดว่ามันจะมีผลยังไงกับเกมอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะในพูดให้ฟังก่อนละกัน อันนี้ผมขอขอบคุณเนิ่นๆเลยนะสำหรับ ซิกนัท Channel นะครับก็ขอบคุณนะเพราะว่าผมไปขอคลิปที่เขาอัพสกิลของตัวละครครบแล้วนะครับสำหรับ3สกิลนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวจะพูดกันเรื่องสกิลก่อนละกันนะอ่ะมาพูดถึงสกิลแรกนะครับ Thug Life นะครับชีวิตแบบจนๆนะครับนั่นก็คือ สามารถเก็บของคุย NPC เปิดตู้เซฟเร็วขึ้น 0.5 วินาทีนะครับเป็นสกิลแรก เป็นสกิลที่ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นอันนี้ผมขอพูดตรงๆนะในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเถื่อนเนาะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะเพราะว่าเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยผมเท่าที่ผมเคยเห็นนะแต่ผมไม่เคยเล่นนะครับแนะนำก็อย่าไปเล่นกันเลยนะครับเล่นเซิร์ฟแท้ดีกว่านะครับ ผมเคยเห็นมันเป็นการเก็บของที่แบบเร็วมากๆนะฮะแต่ว่าไม่เท่าที่ผมดูไม่เร็วเท่าเซิร์ฟไม่เร็วเท่าเซิร์ฟเถื่อนนะถือว่ายังโอเคอยู่ในจุดที่ยังโอเคอยู่นะก็ลบไป 0.5 วินาทีนะแต่ในนี้มันเขียนว่า 50% ซึ่งตอนหลักๆเนี่ยตอนที่เก็บของเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเก็บประมาณ1วินาทีนะเท่าที่ผมดูนะแต่ผมว่า ลด 50% ก็คือลบไป 0.5 วินะผมคิดว่ามันน่าจะต่างกันประมาณ 0.5 วิครับมันเก็บ1วิหรือเปล่านะประมาณนั้น1หรือ1วิครึ่งหรืออะไรประมาณนี้แหละฮะไม่มั่นใจแต่ถ้าเอามาเทียบกันแหละก็จะเห็นได้ชัดว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าลงมา ดูโดไปแล้วดูโดดิสเลยนะครับ เรียกได้ว่ารุนแรงรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะสำหรับสกิลนี้นะแล้วก็ใช้แต้มในการอัพเนี่ย 100,000 EXP นะครับ ถามว่าเยอะไหม ถ้าเทียบกับสกิลพวกนี้ไม่เยอะนะครับสกิล พวก Sniper Fury Who Need Healing พวกนี้ฮะมันเริ่มต้นมาก็ 250,000 แล้วครับ 250,000 นี่สามารถอัพอันนี้ได้2อันเลยนะ <laughs> อ่ะพูดถึงสกิลแรกไปแล้วเนาะโอเคไปถึงสกิลที่2นะครับสำหรับสกิล Running Tactic นะฮะ <coughs> โอ้ย ปกติเนี่ย skill ไม่ใช่ skill ดิปกติตัวละครในเกมเนี่ยฮะตอนเราเล่นเนี่ยเราวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะพอเราตอนเรายิงเนี้ยตัวละครมันจะหยุดวิ่งนะครับตัวละครจะหยุดวิ่งอัตโนมัติใช่ไหมปกติเนาะแล้วก็ ตอน reload กระสุนตัวละครก็จะหยุดวิ่งนะครับตอนเราวิ่งปุ๊บเรา reload กระสุนปุ๊บตัวละครมันก็จะกด reload แล้วตัวละครมันก็จะหยุดวิ่งนะฮะแล้วก็วิ่งไปเดินอ่ะเดินเดินให้เขายิงอ่ะตอน reload นะฮะแต่ว่า skill ตัวนี้ครับ ทำให้เราสามารถยิงปืนและเปลี่ยนกระสุนได้ในขณะวิ่งนะครับก็ เทพซ่าไปเลยครับเรียกได้ว่า ตอนที่เรากำลังสู้กับใครอยู่อย่างเงี้ยฮะเราสามารถ วิ่งสู้ได้เลยฮะ ปกติเนี่ยถ้าเราตอนเรายิงอ่ะปืนเราจะต้องแบบเราจะต้องเดินใช่ไหมตอนเรายิงสมมติเราวิ่งอยู่ปุ๊บเรายิงปุ๊บ ตัวเราจะเดินอัตโนมัติถูกต้องแต่ว่า skill ที่ทำให้เราตัวเราวิ่งเรื่อยๆครับวิ่งไม่หยุดซึ่ง เท่าที่ผมดู จากช่องของซิกนัทนะฮะปืนมันค่อนข้าง ดีดหรือเปล่าเท่าที่ผมดูมันดีดนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทดสอบนะว่ามันดีดแค่ไหนนะเท่าที่ผมเห็นนะเขาก็ใช้ Honey Badger เนาะทดสอบเท่าที่ผมดูมา ก็เป็น skill ที่ค่อนข้าง น่ากลัว น่ากลัวใช้ได้ครับในการชาร์จเพราะว่า เช่นการสู้กันตรงต้นไม้อันนี้จะเห็นได้ชัดมากๆนะครับปกติเราเล่นกันในต้นไม้เนี่ยเล่นกันตรงเกิดจุดเกิดเนาะเราก็จะวนกันไปวนกันมาตรงต้นไม้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นร็อกกี้หรือเคียวิวนะครับ เราก็จะแบบต่างฝ่ายต่างหลบเนาะแบบกระโดดไปกระโดดมาแล้วพอจะยิงปุ๊บตัวละครมันก็จะเดินใช่ไหมแล้วก็ต้องยิงสู้กัน แต่ว่า skill นี้ครับทำให้ตัวละครมันวิ่งยิงได้เลยนะครับวิ่งยิงไปยิงยิงจนตายได้เลยฮะ ก็ทำให้มันเป็น skill ที่ ถ้าเต็ม5นะถ้าเต็ม10นะความน่ากลัว skill นี้ผมว่าให้ประมาณ7 7ถึง8เลยนะแต่ก็อยู่ที่คนเล่นนะฮะถ้าวิ่งไปโง่ๆก็ตายเหมือนกันนะฮะ skill นี้คือมีไปถ้าโง่ก็ตายครับ โอเค skill นี้ก็ใช้แต้มในการอัพทั้งหมด 150,000 XP นะครับก็รวมได้เท่ากับ skill Sniper Fury 1 skill อัพอันนี้ได้2อันนะฮะ รู้สึกว่าผมจะอัพได้หรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูแป๊บนะ อัพได้ไหมอัพได้ด้วยนะผมมีอยู่ 400,000 อัพไม่ใช่ 400,000 ปะ น่าจะอัพได้เดี๋ยวผมอัพเลยอัพโชว์นี่อัพได้เห็นไหมต้องอัพเรียงครับต้องอัพเรียงต้องอัพเรียงนะฮะ ไหมผมอัพได้พอดีอ่ะโอเค อ่ะมาถึง skill สุดท้ายครับ skill อะไรวะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าผมมีตัวที่อัพได้นะปกติผมไม่ค่อยฟาร์มไว้ยิงคนอย่างเดียวมาถึง skill สุดท้ายครับ skill Quick Turn นะครับเป็น skill ที่ ง่ายๆครับก็หมอบ ลุกหรือหมอบเร็วขึ้น 50% นะครับและเท่าที่ผมไปดูมานะครับก็ สามารถหมอบได้ เฉพาะตอนที่วิ่งเฉียงนะครับหรือว่ากด WD WA อะไรอย่างนี้นะมันจะหมอบเร็วมากครับลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นแบบรวดเร็วมากๆถ้าวิ่งตรงๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็น skill ที่เขาเขียนไว้นะว่ามันไม่สามารถ ไอ้นี่ได้อะมันไม่สามารถเรียกว่าไงวะ เดี๋ยวผมดูแป๊บครับมันเขียนไว้ว่า ยกเว้นการวิ่งไปข้างหน้าแบบปกติแปลว่าการวิ่งไปตรงๆนะฮะไม่สามารถกดหมอบได้นะครับก็คือต้องวิ่งเฉียงไปเฉียงมาแล้วก็ หมอบไปหมอบมาอะไรอย่างเงี้ยหมอบสู้ฮะ ก็ทำให้อารมณ์เหมือน นั่งนั่งยองๆอะฮะเหมือนเล่นแบบ PB PB ไม่ดิ PB ก็ได้เนาะไม่ PB นะผมว่าไม่ PB อารมณ์แบบลุกนั่งลุกนั่งอะฮะแบบกดเหมือนSF SF จะชัด SF จะชัดครับเพราะว่าเป็นเกมที่ใครๆหลายคนเคยทำการลุกนั่งลุกนั่งในตอนยิงเนาะแบบ control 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 แล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นการหมอบหมอบลุกหมอบลุกหมอบลุกก็อารมณ์ feel คล้ายๆนั้นนะอันนี้ผมพูดถึงให้แบบจะได้ทุกคนจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะว่ามันหมอบลุกหมอบลุกยังไงนะครับผม นะ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวสั้นๆนี้นะครับก็ขอบคุณซิกนัทด้วยนะครับที่ อนุญาตให้ผมนำคลิปมาลงใน channel ผมนะเป็นแบบว่าเป็น preview เป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่ได้เอามาทั้งคลิปเนาะไม่ได้แบบก๊อปมาทั้งคลิปเนาะอันนี้เดี๋ยวกลัวแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ก๊อปมาทั้งคลิปผมขอเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม นะสำหรับ3 skill นี้ครับผมว่าเป็น3 skill ที่ค่อนข้างมีผลต่อเกมไหมมีผลมากๆนะครับมีผลเพราะว่ามันมีผลต่อตัวเราเองมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของการวิ่ง reload แล้วก็ rush นะครับแล้วก็ quick turn นะครับเห็นเป็นตัว USH นึกว่า R ถ้าให้ผมเลือกนะ ระหว่างชุดเนี้ย4 skill เนี้ย2 skill นี้ก็ได้อะ2 skill อะสมมติ1ล้านใช่ไหมอะผมให้1ล้านอะคืออันนี้กับอะเป็น Toxin Your Blood กับอันเนี้ยนะ เทียบกับ3 skill นี้นะผมเลือก3 skill นี้ดีกว่าครับเพราะเป็น skill ที่ทำให้ตัวเองเอาตัวรอดได้ค่อนข้างสูงกว่านะครับ อันเนี้ยถ้าไม่เล่น snipe ก็เท่านั้นแหละฮะ Sniper Fury ยิงไม่โดนหัวก็เท่านั้นแหละฮะ Toxin Your Blood มันมีเกราะแต่ว่าตอนนี้ก็โดนปรับลดแล้วเนาะ ก็ ไม่น่ากลัวเท่านี้ครับถ้าเล่นเก่งๆแบบมือโปรนิดนึงนะครับก็ใช้3 skill นี้น่ากลัวมากๆนะครับโอเคก็ เป็น ผลสรุปเนาะสั้นๆนะครับ3 skill นี้ความน่ากลัวของ3 skill นี้รวมกันเท่าไหร่ผมให้เต็ม10ครับน่ากลัวจริงๆครับพลิกเกมแน่นอนใครมีครบน่ากลัวมากสำหรับสายฟาร์มนี่โอเคยิ้มหวานเลยนะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่นั่งดูกันมาจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับอาร์มด้วยนะครับก็อย่าลืมไป sub channel อาร์มซิกนัทด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดูรีวิวปืนต่างๆของผมใน channel ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจบคลิปครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอยากไปฟาร์มเหมือนกันนะใกล้จะถึงแล้วไม่ใกล้นะอันนี้อัพได้นะเนี่ยอัพได้นะแต่ว่าอันเนี้ยอัพไม่ได้ไม่ถึงตั้งล้านนึงเนี่ยเยอะมากโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย